สวัสดีขอบคุณที่เข้ามารับฟังและรับชม เว็บสัมมนาออนไลน์นี้จัดทำขึ้นในสถานการณ์โควิด สิบเก้า ที่ต้องเว้นระยะห่างทางสังคม เนื้อหาต่อไปนี้จะนำเสนอเกี่ยวกับ เทคโนโลยีใหม่ของเครื่อง สาม ดี Printer Markforged ที่ใช้ในระดับโรงงานอุตสาหกรรม มีทั้งวัสดุเหล็กอลูมิเนียมและคอมโพสิตผสมเคฟลาร์หรือคาร์บอนไฟเบอร์ โดยใช้เทคโนโลยีซอฟต์แวร์ของไอเกอร์มาช่วยทำให้งานแข็งแรงและน้ำหนักเบา เริ่มด้วยเนื้อหาที่จะนำมาเสนอในครั้งนี้มีอยู่สี่ข้อหลักด้วยกันดังนี้ หนึ่ง ความท้าทายและความเป็นไปได้ของเทคโนโลยีแอม สอง ใช้กรณีเคสของ Markforged ในอุตสาหกรรมการผลิต สาม ภาพรวมของเครื่องพิมพ์ สาม ดี ของ Markforged สี่ การพัฒนาและความเป็นไปได้ในอนาคตการปรับปรุงแบบจำลองคุณภาพด้วยเทคโนโลยี เอ ไอ หนึ่ง ความท้าทายและความเป็นไปได้ของเทคโนโลยีแอม นั้นต้องประกอบไปด้วยโครงสร้างที่แข็งแรงแม่นยำ ในรูปงานที่จะผลิตเพื่อให้ได้มาซึ่งงานคุณภาพ แต่จะต้องลดการใช้วัตถุดิบให้น้อยที่สุด โดยระบบ เอ ไอ จะคำนวณประยุกต์ให้ใช้วัสดุเส้นใยแบบต่อเนื่อง ประมวลผลกับแอปพลิเคชัน ทำให้วัสดุโลหะแข็งแรงแต่เบา ซึ่งบริษัท Markforged ที่เป็นผู้คิดค้นระบบ สาม ดี Printer นี้ถือกำเนิดขึ้นที่สหรัฐอเมริกา บอสตัน ก่อตั้งขึ้นปี สองพันสิบสาม วัสดุที่มีความแข็งแรง ในทางปฏิบัติโลหะและเครื่องพิมพ์ สาม ดี คอมโพสิตซอฟต์แวร์คลาวด์ที่ไม่ซับซ้อน สอง ใช้กรณีเคสของลูกค้า Markforged ในอุตสาหกรรมการผลิตจริงซึ่งนำมาประยุกต์ใช้กับ แขนกลเป็นตัวจับหยิบชิ้นงาน ทดแทนตัวจับแบบเดิมที่เป็นโลหะ ซึ่งมีน้ำหนักและลดการสึกหรอเนื่องจากสนิมหรืออื่นๆแน่นอนว่าอายุการใช้งานอาจจะเทียบเท่ากับวัสดุโลหะ แต่ลองคิดดูว่าถ้าจะต้องมาทำใหม่โดยใช้วัสดุแบบเดิมจะต้องมีค่าใช้จ่ายในการทำมากน้อยเพียงใด เช่นการทำแม่พิมพ์หล่อขึ้นรูปและอื่นๆ รวมถึงระยะเวลาและจำนวนในการผลิตด้วยเทคโนโลยี Markforged ทางดิกซอนผู้ผลิตได้เห็นการพัฒนาอย่างรวดเร็วในภาคธุรกิจ และภาคการผลิตในแง่ของผลกระทบโดยตรงผลที่ได้คือ การลดลงอย่างมากทั้งเวลา นำเครื่องมือและต้นทุนด้วยโครงการที่มีลำดับความสำคัญสูง ที่มีระยะเวลาในการทำเครื่องมือเป็นวันหรือค่ำคืน ในด้านค่าใช้จ่ายดิกซอนมอบผลตอบแทนการลงทุนอย่างคุ้มค่า เป็นเวลา หนึ่งจุดห้า เดือนสำหรับเครื่องพิมพ์ Markforged ทั้งหมด ซึ่งมีฟาร์มพิมพ์ขนาดเล็ก โดยประหยัดค่าใช้จ่ายเฉลี่ย สามหมื่นสองพัน ดอลลาร์ต่อโครงการ Markforged ทำเทคโนโลยีได้ง่ายขึ้น อีกหนึ่งตัวอย่าง เจ เจ ซี พิมพ์ส่วนของฟิกเจอร์ที่แสดงไว้ที่นี่โดยเฉพาะ มันพอดีกับเรขาคณิตแหน่งเช็ครูของใบพัดกังหัน พิมพ์บนเครื่องพิมพ์ Markforged ที่ได้รับการออกแบบมาอย่างแม่นยำ มีความแม่นยำของมิติเพียงพอสำหรับใช้ในการตรวจสอบ ซี เอ็ม เอ็ม ชิ้นส่วนถูกพิมพ์ลงบนนิน และเสริมด้วยคาร์บอนไฟเบอร์อย่างต่อเนื่อง ให้ความแข็งแกร่งและความแข็งแรงให้กับตำแหน่งใบมีด ในวิธีที่มั่นคงและทำซ้ำได้ทุกครั้ง และเนื่องจากพื้นผิวด้านนอกเป็นพลาสติกที่ทำจากไนลอน จึงไม่เสียหายและจะไม่เกิดความเสียหายเมื่อตรวจสอบใบมีด เหนือสิ่งอื่นใดมันต้องการการตัดเฉือนที่กว้างขวางและการดำเนินงานเสร็จสิ้น การเปลี่ยนชิ้นส่วนถาวรที่ต้องใช้เวลารอคอยนานทุกครั้งที่ เจ เจ ซี ต้องการผลิตชิ้นส่วนใหม่ สแตนลีย์ออกแบบชุดประกอบ พี ดี สี่สิบห้า ไฮดรอลิก โพสไรเยอร์ พี ดี สี่สิบห้า ใหม่เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพสำหรับการพิมพ์สามมิติ โดยใช้ Markforged โดยเปลี่ยนจากชุดประกอบสี่ส่วนเป็นชิ้นส่วนเดียวกัน ไม่มีการประมวลผลภายหลังมันทรงพลังมาก จนต้องคิดค้นวิธีใหม่ในการทดสอบชิ้นส่วนที่พิมพ์และดูว่ามันล้มเหลวอย่างไร การทดสอบวัฏจักรชีวิตของไฮดรอลิกสแตนลีย์ เกี่ยวข้องกับหุ่นยนต์ที่ทำงานซ้ำๆสลับไปมาหลายแสนรอบ และชิ้นส่วนที่พิมพ์สามมิติส่งผ่านได้ดี สแตนลีย์คำนวณว่าการพิมพ์ ชุดแอคชูเอเตอร์ ที่ออกแบบใหม่สามารถประหยัดต้นทุน ส่วนใหญ่ในรูปแบบชิ้นส่วนบริการซึ่งบางครั้งจำเป็นต้องใช้ชิ้นส่วนแม้ในขั้นตอนการผลิต การพิมพ์สามมิตินี้ก็ยังช่วยประหยัดต้นทุนและเวลาในการผลิตได้อย่างมาก สาม ภาพรวมของเครื่องพิมพ์สามมิติที่ผลิตโดยบริษัทต่างๆ Additive Manufacturing Technology เทคโนโลยีการผลิตเพิ่มเติมเข้ามาในภาคอุตสาหกรรม ที่มีอยู่ในกระบวนการผลิตทั้งหมดนั้นมีอยู่หลายแบบด้วยกันเราจะพูดถึงในช่องวงสีแดงแนวตั้งฉาก ที่น่าจะเป็นทางเลือกในหลายๆกระบวนการผลิตที่เร็วและวิธีการไม่มากนั้นเรียกว่า Field Deposition Molding หรือเรียกย่อๆว่า เอฟ ดี เอ็ม การขึ้นรูปแบบหลอมรวม Markforged มีเทคโนโลยีที่แตกต่างกันสองแบบ โดยหนึ่งสำหรับพลาสติกเสริมแรงคอมโพสิตและ อีกหนึ่งเทคโนโลยีสำหรับโลหะ ทางด้านพลาสติกจะใช้กระบวนการที่เรียกว่า Fused Filament Fabrication เรียกย่อว่า เอฟ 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 ร่วมกับเทคโนโลยีเส้นใยต่อเนื่องที่มีความแข็งแรงสูง เราจะพูดถึงเรื่องนี้เร็วๆนี้วิธีที่ดีในการคิดเกี่ยวกับ เอฟ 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 คือโดยพื้นฐานแล้วเป็นปืนกาวร้อนที่มีความแม่นยำสูงในโครงยึดสามแกน ในกระบวนการ เอฟ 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 ไส้หลอดบางๆ ถูกหลอมจากแกนม้วนและอัดผ่านหัวฉีดที่เล็กกว่า เครื่องพิมพ์จะวางชั้นของพลาสติกด้วยแถบเครื่องมือทีละชั้นจากนั้นลดเตียงพิมพ์ลงหนึ่งชั้น และเริ่มพิมพ์อีกครั้งที่ด้านบนของชั้นที่พิมพ์ก่อนหน้า เครื่องพิมพ์สามมิติคอมโพสิต Continuous Filament Fabrication ฉันรู้ว่าคุณกำลังคิดอะไร บริษัทการพิมพ์สามมิติสามารถทำในสิ่งที่คุณเพิ่งแสดงให้ฉันเห็น สิ่งที่ Markforged ทำให้ดีขึ้น Markforged คิดค้นกระบวนการเพื่อเสริมสร้างชิ้นส่วน เอฟ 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 ที่พิมพ์ด้วยพลาสติกสามมิติที่อธิบายไว้ก่อนหน้านี้ ด้วยเส้นใยคอมโพสิตที่แข็งแรงและต่อเนื่อง เช่นคาร์บอนไฟเบอร์และเคฟลาร์ เรามาดูวิธีการทำงาน กระบวนการ ซี เอฟ เอฟ ไม่ใช่กระบวนการแบบ Stand Alone แต่เป็นวิธีทางเลือกในการปรับปรุงส่วน เอฟ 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 ดังนั้นชิ้นส่วนที่ใช้กระบวนการ ซี เอฟ เอฟ จึงใช้เทคโนโลยี เอฟ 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 ด้วยเช่นกันกระบวนการ ซี เอฟ เอฟ จะวางเส้นใยคอมโพสิตที่มีความแข็งแรงสูงอย่างต่อเนื่อง เช่นคาร์บอนไฟเบอร์เคเบิลและใยแก้ว ไว้ภายในชิ้นส่วน เอฟ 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 โดยเพิ่มระดับความต้านทานแรงดึงและความแข็งแกร่งของอลูมิเนียม หกพันหกสิบเอ็ด ให้กับชิ้นส่วน ในการใช้ประโยชน์จากกระบวนการ ซี เอฟ เอฟ ให้ออกแบบชิ้นส่วนใน แคด และส่งออกโมเดลเป็นไฟล์ เอส ที แอล ในซอฟต์แวร์ ตัวแบ่งส่วนข้อมูลและการกำหนดค่าการพิมพ์ของ Markforged Eiger เลือกตัวเลือกเพิ่มเติมบางอย่างเพื่อกำหนดค่าตำแหน่ง และตำแหน่งเส้นทางของการเสริมกำลังไฟเบอร์แบบต่อเนื่อง และส่งไฟล์ไปยังเครื่องพิมพ์ที่เปิดใช้งาน ซี เอฟ เอฟ ของ Markforged เครื่องพิมพ์จะสร้างชิ้นส่วนโดยอัตโนมัติและสลับระหว่างการพิมพ์ พลาสติกหรือเส้นใยต่อเนื่องตามความจำเป็น เพื่อสร้างชิ้นส่วนที่ทรงพลังและพร้อมใช้งานได้ทันทีจากเครื่องพิมพ์ หัวฉีดเส้นวัตถุดิบของ Markforged มีอยู่ด้วยกันสองหัวเข็มฉีด ซึ่งมีขนาดเล็กทั้งสองหัวฉีด ใช้วัตถุดิบเส้นต่างกันคือ หนึ่ง หัวฉีดพลาสติก หรือออนิกของ Markforged สอง หัวฉีดวัตถุดิบพิเศษเช่น คาร์บอนไฟเบอร์ เคฟลาร์ ไฟเบอร์กลาส คาร์บอนไฟเบอร์ชนิดทนความร้อนสูง มาดูกันว่ากระบวนการนี้มีลักษณะอย่างไร ตัวอย่างเช่นใช้ชุดนิ้วมือจับหุ่นยนต์จากเครื่องของ Dixon Valve เครื่องมือแขนที่แสดงไว้ที่นี่ ใช้เพื่อจัดการการหล่อแบบดิบในขณะที่เคลื่อนย้ายไปมา ระหว่างกระบวนการตกแต่งที่แตกต่างกัน ข้อดีคือตัววัสดุจับไม่เสียดสีกับชิ้นงานโลหะทำให้ไม่เกิดรอย และมีความเคลื่อนไหวคล่องกว่าเพราะชิ้นจับงานมีน้ำหนักเบา การออกแบบชิ้นงานก็ทำได้ง่ายโดยเมื่อผ่านเครื่องพิมพ์สามมิติแล้วงานจะออกมา เหมือนกับงานที่เราได้ออกแบบไว้ ในระบบซอฟต์แวร์ประมวลผลนั้นสามารถตรวจดูได้ด้วยว่ามีความละเอียดมากน้อยเพียงใด ใช้ปริมาณวัสดุสิ้นเปลืองหรือไม่ เครื่องพิมพ์สามมิติแบบคอมโพสิตของ Markforged นั้นมีความพิเศษคือสามารถนำวัสดุอื่นๆที่ไม่ใช่คาร์บอนไฟเบอร์มาหลอมรวมผสมเข้ากันได้ด้วย ยกตัวอย่างออนิกซ์ผสมไฟเบอร์กลาสหรือเคฟราเป็นต้น ภาพขวานี้คือชิ้นงานจริงที่นำสองวัตถุดิบมาหลอมรวมกันทำให้เกิดความแข็งแกร่งยิ่งขึ้น แต่ขณะเดียวกันมีน้ำหนักที่เบา การทดสอบเปรียบเทียบ คาร์บอนไฟเบอร์และอลูมิเนียม ความต้านทานการดัด ซึ่งจากรูปหรือวิดีโอในชุดนี้ จะแสดงให้เห็นถึงคุณสมบัติของวัสดุของ Markforged ที่ทำขึ้นมาให้เห็นและเปรียบเทียบกับเหล็กหรืออลูมิเนียมที่มีอยู่ก่อนหน้านี้ โดยใช้ลูกตุ้มเหล็กถ่วงที่น้ำหนัก สิบถึงยี่สิบ กิโลกรัมเท่ากันทดสอบเชิญรับชมวิดีโอก่อนจบการสัมมนาทางออนไลน์และหากท่านใดสนใจหรือต้องการสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมสามารถสอบถามได้ที่ ศูนย์ สอง เก้า หก สอง เจ็ด หนึ่ง ศูนย์ ห้า เจ็ด หรืออีเมลที่ sales at datadesign dot co dot th หรือ inbox หน้าเว็บเพจของบริษัทเวลาทำการ แปดโมงเช้าถึง ห้าโมงเย็นจันทร์ถึงศุกร์
This part was reinforced with continuous carbon fiber on a Markforged printer. It's twenty-three times stronger than plastic, with a significantly higher strength-to-weight ratio than aluminum. What does that mean for you? It means that for the first time ever, you can print high-resolution, affordable, complex parts that don't break. You go from idea to end-use part in less than a day. However you choose to change the world, we're here to help you do even more. Reinforce your part with continuous strands of carbon fiber, fiberglass, or Kevlar. Our cloud-based print management software optimizes your print for you, making the transition from C A D to part easier than ever before. Are you ready to bring your manufacturing operation into the next industrial revolution? Request a sample part from Markforged today.